เล็งต้นไม้ต้นใหญ่นี้ได้
ลองดู หลุม7มี2แฟร์เวย์นะครับสนามอินทนนท์เชียงใหม่อินทนนท์ ไปทางใดพี่ อันเพ
ถ้าไปด้านซ้าย ด้านซ้ายจะขึ้นกรีนง่ายกว่า
ขึ้นตีใกล้กว่า
แต่จะเสี่ยงกับน้ำแต่ถ้าไปด้านขวาจะ safe กว่า
ถ้าแม่นนะคะต้องตี
ไปด้านขวานี่ค่ะ
ต้นมะขามดีกว่าถ้าแม่นอะ
มะขาม
คือแฟร์เวย์ขวาไหมก่อน
เห็นไหมคะมีมะม่วงเนาะ นี่นะต้นนี้เป็นมะม่วง
อือฮึ
ต้นข้างหน้าเป็นมะขามค่ะ
ระหว่างกลางต้นนะคะ
อ๋อ เออเออเออ มะม่วงต้นใหญ่ๆเนี่ยนะ
ค่ะพุ่มหน้านี่เลยค่ะ
ค่ะ
เยี่ยมโอ้โห
ไปลูก โอเค
ขอบคุณครับ
ที่สีเหรอ
อ้าว แล้วทีนี้
ค่ะ
advisor ที่ปรึกษา
<laughs> นายตีไกลนายตีไปด้านขวาเลย
เอาขวานะ
ค่ะ
โอเค ต้องมี พี่เลี้ยงบอก
ด้านขวาของต้น
ถ้าซ้ายนี่คือเสี่ยงน้ำเลย
ถ้าซ้ายนายต้องเปลี่ยนหัวไม้เป็นหัวไม้สามนายตีไปวางตรงนั้นค่ะ
ครับ ถ้าเกิดออกทางขวาก็จะ ง่ายกว่าใช่ไหมฮะ
ง่ายกว่าค่ะ
อ่ะโอเค ผมเลือกขวา อุ้ยดูล้างแล้ว <laughs> เอาละ เล็งต้นนี้เลยนะครับ
ค่ะ
สะบัด ส่ง
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้นี่ก็สวย
สวย
ดอพอดีเลย
โอ้เนี่ยอย่างเนี้ย
โอเคนี่สวย ไปด้านขวามาด้านซ้าย
สวย
จริงๆจริงๆมันไม่ใช่
สวย สวยมาก
<laughs> มันสวยแบบไม่ตั้งใจนะ
สวย อันนี้สวย
เป็นลูกฟุกแล้วกัน
driver ค่ะ
ระยะเท่าไหร่นี่ ถ้าเหลือ
ตรงนั้น จะเหลือประมาณ140อะค่ะ
140ไม่น่าจะโอเคนะ จริงๆเป็นลูกฟุกนะครับผมมาตั้งใจจะเตะทางขวาได้ออกซ้าย อ่ะกอล์ฟมันก็อย่างเงี้ยแหละครับ แต่ถือว่า layout สวยนะหลุมนี้นะฮะ
เยี่ยม
เยี่ยมเลย ดอยอินทนนท์เนี่ยครับนู่นทางนู้น ดอยอินทนนท์อยู่ทางนู้นนะครับ แล้วก็อันนี้เราเดินอยู่ที่อำเภอดอยหล่อมันจะฟาก สองข้ามถนน นี่ครับ ถือว่า ได้มาดอยอินทนนท์นะฮะ แต่ฟ้าอาจจะปิด ถ้าฟ้าเปิดจะเห็น ดอยอินทนนท์ครับโอ้ ช็อตนี้สวยนะครับ
เก็บฟุตเทจไปทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปลุ้นกัน